ผมจะมาสอนโหลดเออเออ Minecraft ของไทยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาสอนกันเลยนะครับ คืออันดับแรกให้คุณกดเข้ามาที่ เดี๋ยวผมจะกดเข้ามานะ กดเข้ามาที่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ พอคุณกดเข้ามา ให้คุณพิมพ์ สี่ สาม เก้า เก้า พอคุณพิมพ์เสร็จ ให้คุณกดเข้ามาปุ๊บ มันจะมีเออรูปตรงนี้นะ ให้คุณกดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้ามาปุ๊บ คุณก็จะเจอหน้าตาอย่างนี้ ให้คุณกดข้างล่าง มันเป็นเอออะไรวะ
แป้งก้อนขี้ใหญ่
อันสีเขียวๆนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันสีเขียวๆนะ ให้คุณกดเลย พอคุณกดเสร็จปุ๊บ มันก็จะติดตั้งให้ด้านล่างเลย ถ้าใครที่ไม่มีอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันจะติดตั้งให้คุณพอติดตั้งอย่างนี้ใช่ไหม นี่นี่นี่ติดตั้งอย่างนี้นะครับ มันจะติดตั้งให้เองนะ ให้คุณรอ พอเสร็จปุ๊บให้คุณกดอย่างนี้นะ
คำแพงเอามาอย่างคำแพง
กดอย่างนี้ โอเคนะ พอคุณกดมาเสร็จ ถ้าเป็นเครื่องอื่นเนี่ย มันจะมีแบบให้เป็นแบบเหมือนดาวน์โหลดอะเครื่องอื่นมันจะเป็นไม่เป็นอย่างเครื่องเครื่องผมนะครับ เครื่องอื่นมันจะเป็นแบบอื่นนะ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูเองนะ ในเครื่องอื่น เดี๋ยวผมจะมาสอนในเครื่องอื่นให้ดูเองนะ โอเค พอคุณมาตรงหน้านี้ปุ๊บ ให้คุณกด นี่นะ เครื่องอื่นมันก็จะมีอย่างนี้ขึ้นนั่นแหละ แต่มันจะไม่เป็นสีฟ้านะ มันจะให้เลือก ให้คุณกดติ๊กเลยนะ พอคุณกดติ๊ก มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ พอคุณเนี่ย กดติ๊กเสร็จปุ๊บ มันก็จะโหลดดาวน์โหลดให้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดาวน์โหลดให้ ดูเอาไว้ นี่ครับเนี่ย ติ๊กเสร็จปุ๊บ ให้คุณรอไป ถ้าเครื่องใครแรงนิดนึงเนี่ย ก็จะรอเร็วนิดนึงอะนะ แต่ถ้าเครื่องใครไม่แรง มันก็ต้องรอนานๆนะโอเคนะทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมกำลังโหลดอยู่นะ พอคุณโหลดเสร็จงั้นเหรอ มันก็จะขึ้นแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวผมจะบอกเองว่ามันจะขึ้นยังไง รอก่อนนะ ก่อนที่รอเนี่ยผมก็ เล่นอันนี้ไปก่อนนะ มันโดนมากครับกว่าจะโหลดเสร็จเนี่ยของเครื่องผม ยังไม่แรงเท่าไหร่นะ อือฮึ เมื่อไหร่จะโหลดเสร็จวะ อ่าพอโหลดเสร็จ เห็นตรงนี้ไหม กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลยกดเข้าไป เมื่อกี้ไม่ต้องสนใจนะ เพราะผมโหลดมาแล้ว นะมันก็เลยเป็นอย่างนี้เองนะ เพราะผมเคยโหลดมาแล้วแล้วก็โหลดมาครับมาจากตัวนี้เอา เออแล้วก็กด ติ๊กตรงนี้เลยนะตรงสีฟ้าๆนะ พอคุณติ๊กเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ แต่ถ้าคนใหม่ๆเนี่ยต้องเลื่อนไปให้สุดนะแล้วมันจะมีปุ่มให้กด เดี๋ยวไปกดตรงดูแสดงนะเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปลบไมค์ครับให้ดูนะ โอเคแป๊บนึง อ่าเนี่ยนะมันจะเป็นแบบเป็นไมค์ครับอย่างนี้เลย ให้คุณกดโหลดเลยนะแบบมันไม่ต้องใช้เงินนะครับทุกคน เนี่ยกดขนาดผมไม่มีเงินในเครื่องผมนะ ผมยังติ๊กโหลดได้เฉยเลยนะครับ ถ้าเมมใครสูงเนี่ยก็จะโหลดไม่ได้อย่างนี้นะ ถ้าเมมใครสูงเนี่ย ก็ขออภัยด้วยนะว่ามันจะโหลดไม่ได้อะไรครับ แต่ถ้าเมมใครไม่สูงเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถโหลด ได้เลยนะที่ตรงนี้แล้วก็ทำแบบเดิม ไม่เคยเปลี่ยน โอเคนะทุกคน ให้คุณเนี่ย กด ติ๊ก ติ๊กตรงนี้เลย ติ๊กตรงนี้ตรงสีเหลืองๆนะ พอมันดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยให้คุณติ๊กสีเหลืองๆนะ เหมือนเดิมเลยนะทำแบบเดิมไม่เคยเปลี่ยน เพราะว่ามันโหลดเหมือนกันนั่นแหละผม ช่วยด้วย อายา ว้าวพอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยให้คุณกดติ๊กเข้าเลยนะ เข้ามาครับเลย มันก็จะเข้าให้คุณเลยนะแบบนี้เลยว้าว ค่ามาครับอัปเดตเนี่ยก็ให้ลบมาครับแล้วก็ไปโหลดใหม่ซะทุกคน หรือถ้าคนที่เมมหลายอยู่แล้วนะ ก็ไม่ต้องลบก็ได้นะไปโหลดเลยก็ได้ อือฮึ ก็ ถ้าคุณอยากให้ผม สอนอะไรอีกนะก็บอกผมมานะครับ เออ แบบ แบบอยากให้ผมสอนลง เออสอนเออโหลด มอดอะไรอย่างเงี้ย บอกมาเลย เนี่ยจะผมจะเอามาจากคลิปคนอื่นนะแต่ผมจะไม่เออแบบ อย่างนี้หรอกนะ เฮ้ย Minecraft อัปเดตมาอีกแล้วอ่ะ เนี่ยครับพอเข้ามาปุ๊บ ถ้าใครที่ยังเล่นไม่เป็นเนี่ยก็กดเข้ามาตรง ตรงกลางนี้เลย ถ้ามีเสียงรบกวนหรือว่าอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครมันเยอะเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หรือใครที่เมมไม่เยอะ เท่าไหร่เนี่ยก็ให้กดเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ นี่คือแมปที่ผมใช้เอาไว้เอาชีวิตรอด แล้วผมก็ไปเล่นกับเพื่อนนะแบบ แบบพี่อย่างเงี้ยผมโหลดมาแล้วผมก็ไปเล่นกับเพื่อนนะ แบบโคตรน่ากลัวครับ เออตอนนี้เนี่ยผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะถ้าคุณเนี่ยอยากจะ เล่น เข้าแมปเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเออแค่คุณกดตรงนี้ตรงนี้ หรือว่า ถ้าคุณอยากปรับอมตะให้กดตรงนี้เลยนะ มันจะมีให้เลือกสองอัน โอเคนะครับ ถ้าคุณอยากทำให้ของไม่หล่นเนี่ยก็ ปรับตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับผมเคยเล่นอยู่ ถ้าคุณอยากจะเล่นเลยเนี่ยก็กดเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะ ครับอืมมันก็จะโหลดแมปให้เองแบบ สมบูรณ์ภาพเลยนะแบบสมจริงแบบ ไม่รู้จะสมจริงไปเท่าไหร่แล้วผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบาย